มาครับสาย ดี ไอ วาย เดี๋ยววันนี้ เราจะ เปลี่ยน หูจับนะครับ ไปเป็นถาดหลังนะ อันนี้ถาดหลังก็สั่งซื้อออนไลน์มานะครับ ก็ทำจากอลูมิเนียมอลลอยนะ แข็งแรงมาก ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เอาล่ะ หูจับเนี่ยมันจะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้ แต่ว่า เราจะติดตั้งไม่ได้ถ้าเราไม่ถอด ไอ้ไอ้ถาดนี้ออกนะ ถาดทั้งอันเนี่ย ซึ่งมันก็จะมี สกรูยึดอยู่นะนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะ แล้วก็มีฝั่งนี้ที่ยึดขาโช้คอีกสองตัว แล้วก็ยังมีอีกนะด้านหน้านะ หนึ่ง สอง ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าสองตัว ยังไม่พอ มันยังมีข้างใต้อีก สองตัวนี้ สองตัวนี้ หนึ่ง สอง ที่จะต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยว เราก็ ต้องมีต้องต้องมี คีย์นะ คีย์ คีย์ของเขานะครับ เป็นไง คีย์ที่เป็นรูปดาวอย่างนี้นะ ถึงจะถอดได้นะครับ เดี๋ยวจะ ลงมือกัน จุดแรกที่ถอดนะครับ ก็คือตรงที่ยึดโช้คนะ อันนี้คือถอดออกแล้วนะ นะครับ เรามีตัวน็อตอยู่สองตัวที่ใช้ยึดอยู่นะครับ ซึ่ง มันก็ทำให้ เคสก็ เริ่มคลายแล้วนะครับ ตัวยึดอยู่ที่ฐานข้างล่าง อ่ะ ถัดมาก็จะเป็นสามตัวนี้นะครับ ก็คือ ตัวที่อยู่ตรงนี้ ที่เราถอดไปแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะ นั่นก็เป็นตัวที่สองนะครับ นี่พบว่า ยังแน่นอยู่นะ ลอง ลองดึงแล้วเนี่ย เพราะอะไร เพราะว่ายังมีการยึดอยู่ข้างล่างนั่นเองนะครับ นี่สองตัวนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ มีอีกสองตัว ตอนนี้เราถอดออกมาแล้วสองตัวนะครับ โดยที่เป็น ตัวนี้ นะ ตัวนี้ตัวเดียวนะ ตัวนี้ไม่ต้องถอดนะครับ เหมือนกันนะ สองข้างครับ อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องถอดนะครับ ทีนี้ เราได้มาแล้ว จะเห็นว่าน็อตก็หน้าตาไม่เหมือนกันนะ เพราะตัวนี้มันยึดอยู่กับพลาสติกนะครับ มันจะบางกว่าหน้าไฟมันจะบาง กับตัวที่ยึด ตัวบนใช่ไหมไม่เหมือนกันนะครับ ถ้า ใครจำไม่ได้ก็ดูไว้นะ ทีนี้ แม็กไอ้สองตัวนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ถอดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่จำเป็นต้องถอด พอดูมันละมันเหมือน เป็นตัว ล็อกไว้ล็อกไว้เฉย หรือว่าจริงๆแล้วมันคลายก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องต้องเช็คดูที เอาล่ะตอนนี้ ถอดไม่ได้ใช่ไหม แน่นใช่ไหม ยังดึงไม่ออกนะครับ ดึงไม่ออก แล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ก่อนหมวกกันน็อก อ่าเห็นไหมลงละหลุดละนะครับ แค่นี้เองนะ นะครับเพราะฉะนั้นตัวหน้าไม่จำเป็นต้องถอดนะ แต่ไอตัวนี้หลวมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดการ เราก็จะสามารถลงมือ ขันน็อตนี้ได้แล้วนะครับ ทั้งสี่ตัวนะ ถอดทีละข้างนะครับ ที่ถอดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้สองตัวนี้นะข้าง ข้างเดียวก่อนนะ แล้วก็ นี่ครับ เดียวมาแค่นี้เลย นะ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับมีบุช มีบุชนะมีบุชลงไป นะครับมีบุชตัวนี้นะครับประคองนะ ตัวหูจับนี้เป็นพลาสติกทำจากพลาสติกนะครับ original ของเขา แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นของใหม่ที่ ทำจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เมื่อกี้ผมพยายามที่จะไป เช็คตัว ตัวนี้นะครับที่มันหลวมนะ ฝั่งนี้ที่ว่าแน่นดีนะครับปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือบุชนะ มันเป็นบุชพลาสติกนะครับ ที่เราใช้อัดเข้าไป แล้วก็ขันให้มันแน่นแค่นั้นเองนะ ผมก็ไปก็ก็ถอดออกมาแล้วล่ะนะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แล้วก็เนี่ยครับมันก็ถอด ยกถอดได้นะ ตัวนี้ข้างในก็เป็นแค่รูเฉยๆนะ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ เราก็ ไหนๆก็ทำให้มันสะดวกก็ถอดออกก่อนนะครับ ตอนนี้ถอด น็อตสองตัวด้านข้าง ด้านซ้ายฝั่งนี้ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ ยกออกมาได้เลยเหมือนกันนะนี่ก็มีบุชนะครับ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเราจะ ประกอบตัวใหม่กลับเข้าไปนะครับ ก็ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยคือ รูมันเนี่ย เหมือนกันนะครับ นี่ โอ้เป็นวงรีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถอดเอาบูช มาใส่ ได้นะครับ จากของจากหัวจับพลาสติกเนี่ยนะครับ มาใส่หัวจับอลูมิเนียมใหม่ของเรา อ่ะ แล้วก็ พร้อมที่จะเอาไปติดตั้งแล้วครับ ในความที่ผมทำงานคนเดียวนะผมไม่สามารถที่จะถ่ายตอนที่ตัวเองยกได้นะครับก็ ตอนนี้เอาหูมาใส่แล้วนะครับด้วยการยก ยกกล่องขึ้น เพื่อให้เอาหูเข้านะครับก็ไม่มีอะไรเอาลง ที่เดิมของมันที่ที่ของมันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะขันน็อตสี่ตัวนี้เข้าไปด้วยเดี๋ยวจะขัน ข้างในนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ตัวนี้มันกระดกใช่ไหม เราจะต้องยึดตัว ตัวในนี้ซะก่อนเพื่อไม่ให้มัน โคลงเคลงนะครับ เอาละตอนนี้เรา ขัน เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสี่ตัวแน่นดี นะ สวยงามนะครับ ลงล็อกทุกอย่าง ประกอบดี อ่ะคราวนี้ เราจะประกอบกับนะครับเราจะเริ่มจากบูชบูชก่อนนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ขันเข้าไปนะครับ อ่ะตอนนี้ขันแน่นแล้วนะครับ ตอนนี้ ถ้าถ้าดู ถ้าเราใช้มือเดียวนะขันเข้าไปเนี่ยมันจะ ตัวล่างมันจะหมุนตามนะครับดังนั้นเราต้องจำเป็นต้องมีเครื่องมือช่วยนะ ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ คอยจับ จับจับบูชตัวล่างไว้นะครับแล้วเราถึงขันได้นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับทั้งสองตัว แล้วก็เดี๋ยว สามตัวนี้ นะครับ อันดับถัดไปนะแต่ว่าเราจะเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ที่อยู่ไหน อยู่นี่ นะครับข้างใต้นี้ อ่ะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สองข้างนะ ขันเสร็จเรียบร้อย เหลือ สามตัวสุดท้าย นะครับ แนะนำว่าก่อนขันดึงตัวนี้ ขึ้นมาล็อกเหมือนเดิมก่อนนะครับ มันจะทำให้กล่องแน่นแล้วก็ ขันได้ง่ายขึ้นนะ เอาละตอนนี้ขันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสามอัน เหลือตัวนี้สุดท้ายนะที่ขัน โช้คนะครับ น็อตใหญ่สองตัว ข้างหลัง ก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์เอาละครับเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์นะครับ สวยงาม และแร็คท้ายเรา พร้อม ต่อไปก็จะเอาปี๊บมาใส่